โครงสร้างภายนอกของสัตว์ สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากครั้งที่แล้วที่เราได้ไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัวพลอย รู้จักกับสัตว์ต่างๆมากขึ้นอีกมากมายเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือ สิงโต ยีราฟ ฮิปโปโปเตมัส และสัตว์ต่างๆอีกมากมายเลย และเรายังได้ข้อสรุปที่ว่า สัตว์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับพืช แต่แตกต่างกันตรงที่สัตว์เคลื่อนที่ได้ มาวันนี้ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับน้องๆ ว่าเราจะมารู้จักกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์กัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง
เป็นอย่างไรบ้างพลอย เมื่อวานไปเที่ยวสวนสัตว์มาสนุกไหมลูก
สนุกมากเลยค่ะคุณตา หนูได้เห็นช้าง เสือ ยีราฟ แล้วก็สัตว์อื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ
ไหนลองเล่าให้ตาฟังสิลูก เป็นยังไงบ้าง ช้างตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่หนูสงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะคุณตา หนูลืมถามคุณพ่อ ว่าช้างหายใจตรงไหน หนูไม่เห็นจมูกของช้างเลยค่ะ
งั้นพลอยลองดูนี่นะจ๊ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
อ๋อ จมูกของช้าง ก็คืองวงของมันนี่เอง พลอยเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เก่งมากจ้า ช้างใช้งวงช่วยดมกลิ่นและหายใจ เหมือนคนเรานี่แหละลูก
นอกจากจมูกแล้ว น้องๆลองมาดูอวัยวะอื่นๆของสัตว์กันบ้างนะครับ สัตว์ต่างๆจะใช้ตาเพื่อช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ดูอย่างนกฮูกสิครับ ดวงตาของมันจะมีขนาดใหญ่มากเป็นพิเศษ เพราะต้องออกหากินเวลากลางคืนครับ เจ้ากระต่ายตัวนี้ก็มีจมูก มีตา เหมือนช้างและนกฮูก และมีหูไว้ช่วยในการได้ยินเสียงด้วยครับ เสือตัวนี้ก็มีจมูก มีตา มีหูเหมือนช้าง นกฮูก และกระต่าย นอกจากนี้ยังมีปากเอาไว้ช่วยกินน้ำและอาหาร หรือส่งเสียงร้องด้วยครับ และหมีตัวนี้ก็มีจมูก มีตา มีหู มีปากเหมือนช้าง นกฮูก กระต่าย และเสือ แล้วก็มีขาและเท้าเอาไว้ช่วยเคลื่อนที่ เคลื่อนไหว และรับน้ำหนักตัวครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
ได้เวลาของนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วกันอีกแล้วล่ะครับ ให้น้องๆลองใช้แว่นขยายมาส่องที่ภาพหมีและภาพกิ้งก่าดูนะครับ แล้วสังเกตว่าบริเวณผิวหนังของเจ้าสัตว์ทั้งสองนี้มีอะไรแตกต่างกัน แล้วจดบันทึกครับ เอาล่ะครับ หลังจากจดบันทึกกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่น้องๆจะต้องตอบคำถามนะครับว่า บริเวณผิวหนังของหมีและจิ้งจกนี้มีอะไรแตกต่างกัน ทีนี้น้องๆลองมาฟังพลอยตอบกันบ้างดีกว่า
ขนค่ะ
เก่งกันทุกคนเลยนะครับ น้องๆจะเห็นว่าสัตว์บางชนิดมีขน แต่บางชนิดจะไม่มีขนนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะสัตว์แต่ละชนิดนั้นจำเป็นต้องมีส่วนประกอบอื่นๆ เพื่อช่วยในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน เช่น หมีขั้วโลกที่อาศัยอยู่ในที่ที่มีแต่น้ำแข็ง อากาศหนาวเย็น จึงมีขนปกคลุมร่างกาย เพื่อป้องกันความหนาวเย็น และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ ส่วนกิ้งก่าหรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทราย อากาศร้อนจัด ก็จะไม่มีขนปกคลุมร่างกาย แต่จะมีผิวหนังที่ช่วยป้องกันความร้อนแทนเป็นต้นครับ น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าสัตว์บางชนิดเช่นสุนัขหรือแมวที่น้องๆได้เห็นอยู่นั้นใช้หางในการแสดงความรู้สึกได้นะครับ น้องๆลองสังเกตดูแมวสามตัวนี้สิครับ มันมีหางเหมือนกันแต่ทำไมถึงลักษณะของหางไม่เหมือนกันนะ น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าแมวทั้งสามตัวนี้ใช้หางในการแสดงความรู้สึกอะไรอยู่ เรามาดูเฉลยกันเลยครับ แมวตัวที่หนึ่งกำลังแสดงความรัก แมวตัวที่สองกำลังแสดงความกลัว และแมวตัวที่สามกำลังแสดงความโกรธมากและพร้อมจะเข้าทำร้าย แต่สัตว์บางชนิดก็ใช้หางเพื่อยึดเกาะ ห้อย โหนบนต้นไม้ เช่น ลิง เป็นต้น นอกจากนี้แล้ว หางของวัวและควายยังใช้ปัดไล่แมลงได้อีกด้วยครับ
พลอยรู้ไหมลูกว่าทำไมสัตว์พวกนก เป็ด ไก่ถึงบินได้
เพราะมีปีกใช่ไหมคะคุณตา
ใช่แล้วล่ะลูก เก่งมาก สัตว์เหล่านี้จะมีปีกขนเป็นแผงเพื่อให้สามารถบินไปมาได้
ถ้าอย่างนั้น ปลาก็ใช้ปีกว่ายน้ำไปมาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่จ้ะ เพราะว่าปลามีครีบและหางที่แบน ทำให้สามารถว่ายน้ำได้ต่างหากนะลูก แต่ว่าปลาก็ยังมีถุงลมไว้ช่วยในการลอยตัวอีกด้วยนะจ๊ะ
หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณตา ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
เอาล่ะครับน้องๆ ได้รู้จักกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันไปแล้ว ก่อนจะไปทำแบบทดสอบ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆของสัตว์คือ จมูก ช่วยดมกลิ่นและหายใจ ตา ช่วยในการมองเห็น หู ช่วยในการได้ยินเสียง ปาก ช่วยในการกินอาหาร กินน้ำ และส่งเสียงร้อง ขาและเท้า ช่วยในการเคลื่อนที่ เคลื่อนไหว และรับน้ำหนักตัว นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบอื่นๆที่ช่วยในการดำรงชีวิตของสัตว์อีก เช่น ขน ช่วยป้องกันความเย็นและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หาง ใช้แสดงความรู้สึก ใช้ยึดเกาะ ห้อยโหน หรือใช้ปัดไล่แมลง ปีก ทำให้สามารถบินไปมาได้ ครีบที่ทำให้สามารถว่ายน้ำ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำแบบทดสอบกันเลยครับ หมีแพนด้าและแกะเป็นสัตว์ที่มีขนปกคลุมร่างกายเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นป้องกันอากาศที่หนาวเย็นครับ งวงช้างทำหน้าที่หายใจและดมกลิ่นเช่นเดียวกับจมูกของสัตว์ชนิดอื่นๆ ปลามีครีบและหางที่แบนเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่แหวกว่ายไปในน้ำและยังมีถุงลมที่ช่วยในการลอยตัวจึงทำให้ปลาอาศัยอยู่ในน้ำได้ครับ สัตว์แต่ละชนิดเคลื่อนที่แตกต่างกันทำให้ใช้อวัยวะในการเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันเช่นแมวใช้ขาเดิน ปลาใช้ครีบว่ายน้ำ และนกใช้ปีกบินครับ ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่โดยใช้อวัยวะเช่นเดียวกันกับนกคือใช้ปีกบินไปมาครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆได้รู้จักกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์ภายนอกกันไปแล้วครั้งต่อไปเราจะมาลองจำแนกประเภทของสัตว์ดูบ้างนะครับ จะเป็นยังไงและสนุกแค่ไหนนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ